แผ่นดินไหว และแซนก็ยังไหวนะคะ สรุปพร้อมโอนกี่โมงเอ่ยล้านหรือสองล้านหรือสามล้านก็ได้นะคะ ลงมาเลยไม่ติด ถ้าเกิดเงินไม่พอก็ไปขอสปอนจากคุณหมอท่านอาจารย์ คุณเอกราช หรือถ้าเกิดบังมีก็ ชวนมาลงขันก็ได้นี่คะ
สวัสดีครับ แซนขอมาผมก็จัดให้นะครับแซน อ่ะก่อนอื่นต้องดูคลิปแซนก่อนนะครับเขาขอว่ายังไงครับผม
แผ่นดินไหว และแซนก็ยังไหวนะคะ คุณ ซี เอส ไอ แอล เอ ล่ะคะไหวหรือเปล่า เห็นมาท้าไปเรื่อยเลย สรุปพร้อมโอนกี่โมงเอ่ย จะยอดล้านหรือสองล้านหรือสามล้านก็ได้นะคะ ลงมาเลยไม่ติด แต่ถ้าเกิดแสนหนึ่งฉันไม่เล่นน่ะ เสียเวลา นะคะ ถ้าเกิดเงินไม่พอก็ไปขอสปอนจากคุณหมอ ท่านอาจารย์ แล้วก็คุณเอกราช หรือถ้าเกิดบังมีก็ ชวนมาลงขันก็ได้นี่คะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเรี่ยไรนักบุญทุนคนอื่น จากลูกเพจ ฉันว่าไม่โอเคอะ เนอะเอาจากคนที่แบบ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แบบที่ฉันเพิ่งบอกไปอะ ฉันว่าเขาน่าจะยินดีพร้อม ลงขันนะ ใช่ไหมคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ เกือบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วค่ะ เห็นดีแต่ปากพูดไปเรื่อย พร้อมโอนหรือยังเอ่ย
อ่ะแซนขอมาจัดให้นะเอาเงินสดหรือ จะรูดบาทครับแซน บาทเนี้ยแซน ไม่มีจำกัดนะ จำนวนเงินรูดเท่าไหร่ก็ได้ครับแซน เอากี่ล้านก็ได้แต่ถ้าแซนไม่เชื่อแซนก็ให้เพื่อนแซนหรือ คนในเน็ต เขาจะหาข้อมูลมาให้ว่าบาทเนี้ยมีการจำนวน จำกัดเงินไหม นะแซนโอเค ผมนะแซนและใครชนะ ก็ เอาเงินไปทั้งหมดเลยห้าล้านสามล้านสองล้านสิบล้านโลเตนะแซน เราไม่ติดครับแต่ถ้าเราชนะเรา เอาเงินทั้งหมดไปบริจาค เอาเงินทั้งหมดไปบริจาคมูลนิธิไหนก็ได้ของพี่บุ๋มก็ได้ของใครก็ได้ ตามที่พวกผู้ใหญ่เขา คิดว่าสมควร ผมไม่ติดอะไรเลยครับแซนผมรับคำท้านะ หาคนกลางเลยนะแต่ไม่เอาหาคนกลางที่แซนคิดว่า วางตรงหนกระแสอะไรต่างๆนานาไม่เอา เอาที่คนที่เราไว้ใจนะครับแซนคนที่ประชาชนเขาไว้ใจ โอเคตามนั้นครับให้คนเขาเม้นเข้ามาเลยว่าให้คนกลางคนไหนดี ตามนั้นนะครับแซนโชคดี